บนโซเชียลแชร์เตือนให้ระวังโรคใหม่ไวรัส HMPV หนักกว่าโควิด ไทยนำเข้ามาแล้วอย่างเป็นทางการ ไม่มียาและไม่มีวัคซีนรักษา หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจผู้ป่วยหนักและผู้สูงอายุ ที่เขาเตือนเรื่องโรคใหม่ไวรัส HMPV นี่จริงเหรอครับ
ไวรัส HMPV เนี่ยไม่ใช่เป็นโรคใหม่ มีมานานแล้ว เขาค้นพบเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว มีทั่วโลกครับ HMPV ก็เป็นชื่อย่อของ Human Metapneumovirus กรมควบคุมโรคสำรวจก็พบว่าไวรัส HMPV เนี่ยคิดแล้วเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของไวรัสทั้งหมด
ความรุนแรงของโรค HMPV เป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่แล้วคนแข็งแรงเนี่ยมันก็ยังเป็นไวรัสทางเดินหายใจส่วนบน คือเล่นงานเฉพาะจมูกปากคอ แต่ถ้าสูงอายุคนที่มีโรคประจำตัว ลงไปในหลอดลมทำให้ไอยาวนาน แล้วก็มีเสียงวีดวีดแล้วลงไปในเนื้อปอดทำให้เกิดปอดอักเสบปอดขาว หายใจไม่ออกบางคนถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
เขาแชร์ว่าโรคติดเชื้อ HMPV นี้ไม่มียารักษา ไม่มีวัคซีนป้องกันจริงเหรอครับ
HMPV เนี่ยไม่มียารักษา ต้องรักษาตามอาการ ไม่มีวัคซีน ไวรัสทางเดินหายใจที่มียารักษา มีวัคซีน มีแค่สองชนิดเท่านั้นเอง คือไข้หวัดใหญ่กับโควิด
เขาบอกว่าในต่างประเทศ HMPV ระบาดหนักจนต้องยกเลิกเที่ยวบิน
อันนี้คงไม่จริงนะครับ คือโรคนี้ก็มีการระบาดไปทุกประเทศเลยครับ โดยเฉพาะฤดูหนาวเชื้อพวกนี้ก็จะแพร่เร็วขึ้น
อดีตผู้ป่วยสองท่านเล่าประสบการณ์การติดเชื้อ HMPV ท่านหนึ่งป่วยเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
สิบสอง ปีก่อนผมไปธุระที่ไต้หวัน ซึ่งตอนนั้นเป็นเป็นหน้าหนาวอะนะฮะพอกลับมาก็รู้สึกเหนื่อยผิดปกติไอแล้วก็เสมหะเป็นสีชมพูอะฮะผมก็เลยนัดมาตรวจพอมาถึงหมอมนูญก็ส่งผมไปเอ็กซเรย์พอเดินลงมาเนี่ยหมอมนูญก็บอกวันนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้วนะก็ให้ผมดูปอดปอดขาวจั๊วจนผมตกใจอะแล้วก็เข็นรถผมไปเข้า ไอ ซี ยู เลย
เอ็กซเรย์ปอดก็จะเห็นเลยว่าปอดมันขาวทั้งสองข้าง ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำมากเลย กว่าเราจะรู้ว่าเป็น HMPV ต้องส่งตรวจตอนสมัยก่อนต้องส่องกล้องเข้าไปในหลอดลม และเอาน้ำในหลอดลมส่งไปตรวจในห้องปฏิบัติการ พอรู้ว่าเป็น HMPV ก็ให้ยาสเตียรอยด์เพื่อลดอักเสบลดบวม ก็โชคดีตอบสนอง ภายในไม่กี่วันเอ็กซเรย์ปอดก็ดีขึ้น ในที่สุดก็กลับบ้านได้
ส่วนอีกท่านหนึ่งเพิ่งหายป่วยจาก HMPV ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
เหตุเกิดประมาณวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอมีอาการก็คิดว่าคงจะเป็นโควิด แต่ สองสาม วันมีอาการมากกว่าโควิด ปวดร้าวไปทั้งตัวมากกว่าเดิม ไอมีเสมหะมาก ไอเริ่มเจ็บหน้าอก เป็นไข้นานกว่าโควิด ทานยาแล้วไม่ลดเลย ก็เลยมาที่โรงพยาบาล คุณหมอก็ตรวจก็พบว่าเป็นโรคนี้
คุณกัลยากรนี่ก็มีคัดจมูกไอเกือบสิบกว่าวัน เอ็กซเรย์ปอดไม่มีอะไร เป็น HMPV เหมือนกัน ลงหลอดลมทำให้เกิดหลอดลมอักเสบ ทำให้ไอเป็นเวลานาน แต่ในสุดก็หายเอง
แล้วต้องมีอาการแบบไหนครับจึงจำเป็นต้องพบแพทย์
คืออาการเนี่ยมันจะคล้ายๆกันมากเลย มันจะแยกไม่ออกกับไข้หวัดใหญ่ โควิด ไรโนไวรัส โรค อาร์ เอส วี โรค HMPV โรคอะดีโนไวรัส โบคาไวรัส พาราอินฟลูเอนซ่าไวรัส โคโรนาไวรัส มันมีมากกว่านี้อีกครับ แต่ถ้าตัวเองเป็นยาวแล้วมีไข้สูง มีไอ มีเหนื่อย ต้องรีบไปหาแพทย์ เพราะอาจจะลงปอด ลงหลอดลมทางเดินหายใจส่วนล่างได้
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการยังไม่ต้องถึงเจ็บหน้าอกก็ควรมาตรวจ
ผมก็อยากจะเตือนนิดนึงนะถ้ามีอาการอย่างที่ผมบรรยายไปเนี่ยนะรีบบึ่งมาหาหมอเลยอันดับหนึ่ง
ดังนั้นแนวทางป้องกันอันตราย
การป้องกันผมต้องไปเน้นที่คนป่วยก่อน ควรจะต้องแยกตัวเอง และควรจะใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่น สำหรับคนทั่วไปก็ต้องทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆ ก่อนเอามือมาจับจมูกมาขยี้ตานะเวลาไปอยู่ใกล้กับคนป่วย ก็ควรต้องใส่หน้ากากอนามัย หรือไปอยู่ในที่สาธารณะคนเยอะๆ อากาศถ่ายเทไม่ดี ก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการรับเชื้อเข้าสู่ตัวเอง สุขอนามัยมันป้องกันเชื้อโรคได้ทุกเชื้อนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าไม่ป้องกันครับ
แต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนเรื่องไวรัส HMPV นี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นความรู้ใหม่ของคนไทยนะครับ ทั้งที่โรคนี้มีมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแชร์เนี่ยก็ควรจะแชร์ข้อมูลที่ถูกต้อง อย่าแชร์ข้อมูลที่ทำให้คนตื่นตระหนกหวาดกลัวไปนะครับ
เข้าใจข้อเท็จจริง ช่วยให้มีสติไม่ตื่นตระหนกนะครับ ชาว TikTok อย่าลืมมากดติดตามเพื่อรับชมคลิปสั้นหลากหลายในช่อง TikTok ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ แชร์ไม่ชัวร์ต้องเกรงกลัวพรบคอมด้วยนะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม